Minecraft แต่ผมติดอยู่บนบล็อกเดียวที่ต้องการจะฆ่าผม ซึ่งเวลาที่ตาย ผมก็จะได้ไอเทมใหม่สุดเจ๋ง และก็ยังปลดล็อกเกราะใหม่สุดอันตราย และผมจะต้องตายถึง1 ล้านครั้ง เพื่อเอาชนะบล็อกแห่งความตายให้ได้ ซึ่งผมจะทำได้ไหม ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม minecraft นั่นเองนะฮะ เอาล่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมกำลังอยู่บนบล็อกแห่งความตายนั่นเองครับ โอ้โห เปิดคลิปมาก็ตายเลยเหรอ เหมือนเราจะได้ของใหม่นะครับผม เป็นแบบว่าโทเทมเหรอ อ๋อ คือโทเทมนี้เนี่ย มันจะทำให้เราตายได้เรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าโคตรโกง เอาล่ะจากวันนี้ผมรู้สึกว่าเราจะต้องต่อมาก่อนฮะ มีบล็อกอะไรก็ขยายไปก่อนเนาะ คืนนี้เนี่ยมันจะเป็นบล็อกที่แบบพออยู่ใกล้เนี่ยมันก็จะมีเลื่อยออกมานะครับ โคตรน่ากลัวเลย เอาล่ะ และด้านซ้ายล่างเนี่ย ก็จะเป็นตัวบอกนั่นเองครับผมว่าแบบเราตายไปกี่ครั้งแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ดีถึง300ไปที่เรียบร้อยครับผม อุ้ยอะไรอะปลดล็อกสูตร craft นะฮะ ผมว่าเราต้องมีกล่อง craft ซะหน่อยว่ะ เอาละวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับผม มีอะไรครับเนี่ยเอ้ยอะไรอะเป็นเตียงแบบว่าเอาหนามเนี่ยมา craft กับเตียงนะครับ ได้เตียงหนามนั่นเอง ซึ่งมันดูน่ากลัวมากเลยครับ อ๋อนี่ไงคืออันนี้ใช่ไหมอุ้ยแค่ถือก็คือตายเลยเหรอ แสดงว่ามันโหดจริงนะครับผม อุ้ยปลดล็อกก่อนอย่างนั้นเหรอฮะโอ้โห อะไรวะน่ะไอ้เล่าก็เต็มเลย เอาว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวฟาร์มของกันละกันฮะ เดี๋ยวค่อยไปโหแค่เริ่มมาก็รู้สึกว่าแบบคลิปนี้เนี่ยมันจะอันตรายมากๆแล้วนะครับ มีน้องวัวด้วยเหรอ อุ้ยมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนเอ้ยคุณผู้ชม ผมได้อะไรมาไม่รู้อ่ะ เป็นพวกเหรอฮะ ไหนลองดูดิฟื้บใช้ไปนะครับเอ้ย คืออะไรอ่ะ เลือดมันลดลงคุณผู้ชม ตอนนี้หัวใจเหลือแค่นี้เองอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ผมค่อนข้างอยากจะไปนู่นเลยฮะ แต่ว่าไปยังไงดีนะ ว่าสลับไง จัดไปครับผมสลับประมาณนี้จะพอหรือเปล่า ลองดูฮะ ไปที่เกาะใหม่กัน เอาว่ะคุณผู้ชมใกล้จะถึงแล้วครับ ต่อตรงนี้ไปนะครับผมเรียบร้อย ว่ายังไงครับไอ้พวกนี้เนี่ยโอ้ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะวิน่ารักอ่ะขอต่อยไปหนึ่งทีครับ มาดิครับวิคุณผู้ชมมันฆ่าเราแล้ว แต่ว่านี่มันก็เป็นการปั๊มนี่หว่า นี่ตายเพิ่มไปฮะแน่จริงก็ฆ่ามาดิ เอาเยอะๆเลยก็ได้มา โอ้โหไอ้เรากระเลมลุมก็ผม <laughs> บินได้แล้ว โอเคเข้ามาก่อนใจเย็นฮะใจเย็นอุ้ยนี่คืออะไรอ่ะโอ้โหมันแทงผมด้วยคุณผู้ชมดูดิตายกี่รอบวะเนี่ยเป็นพันเลยเหรอเกินไปว่ะเป็นเหมือนแบบว่าหนามมันแทงนะฮะเอาล่ะขึ้นมาดูดีกว่าครับผมบนเกาะนี้มีอะไรโอ้โหอยู่กันเยอะจังอย่างแรกเลยขอสำรวจได้ไหมครับเอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> ผมเหยียบอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นแบบว่าพรมเลโก้เหรอฮะใช่เหรอแค่นี้ก็ฆ่าผมแล้วนะอุ้ยตายง่ายจังเลย <laughs> ในบ้านมีอะไรไหมนะฮะมีกล่องฟื้บไม่มีอะไรเอ้ยเตียงไงเตียงเราจะได้ค้าเป็นแบบว่าเตียงแห่งความตายของเราฮะแล้วก็ในblacksmith มีอะไรไหมอ่ะขออนุญาตเช็คนะครับอุ้ยของยังเยอะเลยเก็บไว้ก่อนเลยฮะเอาล่ะเผื่อดาบจะได้ใช้อะไรนะครับผมและบ้านหลังนี้ล่ะไหนดูซิมีอะไรฮะเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันคือแผ่นที่เราโดนเมื่อกี้นี่หว่าแล้วก็ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบใยที่มันติดรังสีนะฮะแต่ว่าน่ากลัวแน่เลยดิไหนลองดูดิเคลียร์พื้นที่หน่อยนะครับผมเอาล่ะผมจะวางแผนอันนี้ดูฮะเป็นยังไงครับเจ้าวันนี้โอ้โหโดนแทงแบบรัวๆเลยครับผมแล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะใยนะครับวางไปปุ๊บโอ้ก็คือแบบไอ้ใยนี่เนี่ยแค่อยู่ใกล้ก็คือเจ็บแล้วใช่ปะแล้วผมสามารถรวมกันได้หรือเปล่านะครับโดนแทงไปด้วยแล้วก็โดนรังสีไปด้วยโอ้โห20,000แล้วคุณผู้ชมโคตรเยอะเลยอะไรวะเนี่ยโหดจัดนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมกลับเกาะก่อนดีกว่าอุ้ยอะไรกันเนี่ยมีน้องสองตัวนี้อยู่ด้วยนะครับกลัวเราเหงาเหรออุ้ยน่ารักจังเอาเป็นว่าขยายพื้นที่นิดนึงนะฮะโอ้บล็อกจะหมดแล้วขอบล็อกเพิ่มหน่อยจัดไปครับผมเลื่อยผมมาเลยเฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเหรอซอมบี้มาได้ยังไงครับเนี่ยใจเย็นใจเย็นออกไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเหมือนผมจะได้ของแปลกๆว่ะอย่างแรกเลยฮะอันนี้เนี่ยตัดเลือดใช่ไหมแล้วก็มีประตูด้วยครับผมประตูคืออะไรอ่ะลองวางดูแล้วกันนะครับเป็นประตูเหมือนแบบประตูไม้ปกตินะโอ้ยเดี๋ยวนะเปิดแล้วแบบโดนไฟช็อตคุณผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันขนาดนั้นเลยเหรอประตูไฟฟ้าคุณผู้ชมโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเปิดโดนอีกแล้วเย่แล้วเย่แล้วมันช็อตผมโอ้ยเจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคตัดเลือดไปหนึ่งทีฮะโอ้หัวใจเหลือนิดเดียวเองอุ้ยเหลือหนึ่งหัวใจเลยเหรอโหดจัดคุณผู้ชมขยายพื้นที่กันดีกว่าฮะจัดไปซึ่งผมอยากลองวางเตียงไอ้นั่นดูอะที่มันมีหนามนะครับผมไหนดูซิเรามีหนึ่งเตียงใช่ไหมตรงนี้นะครับวางหนามไว้ตรงนี้เรียบร้อยได้มาแล้วลองวางดูเลยครับโอ้โหน่าอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยนอนไปดิอุ้ยคุณผู้ชมก็คือเวลานอนก็คือเราตายเลยอะโอ้มันจะทิ่มไปเรื่อยๆนะฮะดูที่ตัวเราดิอ๋อโดนแทงโดนแทงโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วออกมาก่อนอุ้ยน่ากลัวแล้วถ้ายืนอ่ะโอ้ยืนเฉยๆก็โดนนะฮะไม่ต้องนอนก็ตายได้เหมือนกันโอเคครับผมสุดยอดไปเลยอ๋อเดี๋ยวนะมัน craft อย่างอื่นได้อีกไหมเนี่ยลอง craft เป็น pickaxe ดูดีกว่าได้หรือเปล่านะครับอุ้ย pickaxe ได้ว่ะคุณผู้ชมเป็น pickaxe ที่แบบว่าอุ้ยก็คือถือแล้วก็เจ็บเลยนะครับผมแล้วถ้าผมขุดอ่ะสมมติผมขุดบล็อกนี้นะครับนี่ก็เจ็บไปด้วยครับผมแล้วไอ้เจ้านี่เนี่ย craft ชุดเกราะได้หรือเปล่านะครับขอลองวางหน่อยละกันครับผมฟื้วางไว้8อันนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมนี่ไงได้มาแล้วเราลองใส่กันเลยดีกว่านะครับนี่จัดไปโอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมคือใส่ปุ๊บแบบปลดล็อกเกราะใหม่เลยเหรอเกินไปว่ะคือมันจะเป็นชุดเกราะที่แบบว่าเป็นหามนะครับผมใส่แล้วก็เจ็บเลยอ่ะคือตายทีละ 5,000 เลยเหรอลองถอดดูก่อนนะครับเฮ้ยมันโหดจังอ่ะและผมได้อะไรมาครับเนี่ยเหมือนจะเป็นหน้าผมเองนะพลังแห่งการระเบิดวีน่าสนใจเอาละฮะเราคลิกขวาดูซิเขาบอกว่ากดตัว V เนี่ยเพื่อเปิดใช้งานนะครับลองดูฟืบอุ้ยตัวผมมีควันขึ้นว่ะคุณผู้ชมอ่ะพลังแห่งการระเบิดนะครับในการที่เราเนี่ยจะต้องวางบล็อกใช่ไหมไหนลองดิวางไป1บล็อกอุ้ยได้ยินเสียงเหมือนแบบว่าจุด TNT เลยอ่ะอุ้ยระเบิดจริงคุณผู้ชมคือแบบว่าบล็อกที่เราวางเนี่ยมันจะระเบิดเหรอไหนลองใหม่ดิวางไป3อันนะครับไหนดูดิโอระเบิดใช้ได้อยู่นะ diorite 5บล็อกนะครับนี่วางไปเลย ก็ลองดูดิครับโอ้โหเฮ้ยคุณผู้ชมตกทำไงอะแย่แล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาบอกว่ากดเพื่อวางมาได้นะครับผมงี้ก็คือแบบเวลาที่เราตกเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวตายใช่ไหมวิแต่พลังนี้เจ๋งเหมือนกันนะและนั่นมันคือเกาะใหม่นะครับผมอะไรวะน่ะคิงคองเหรออุ้ยแต่น่าสนใจอยู่ครับผมมี Ender Pearl เนี่ยเดี๋ยวลอง warp ดูดิไปถึงหรือเปล่านะครับฟื้บไปเลยอุ้ยหายไปแล้วว่ะผมไปโผล่ไหนเนี่ยอีกสักลูกหนึ่งดิไปก็ผมเอาไม่ถึงอะมันตกไปแล้วโอเคต่อก็ได้ขอ slab แบบว่าเยอะๆหน่อยนะครับนี่เป็นชุดแล้วผมไป เฮ้ยคุณผู้ชมมันจะพอไหมอ่ะเดี๋ยวนะอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคต่อไปครับอีกประมาณ4-5 บล็อกก็พออยู่ละมั้งไปดีไปดีเอาล่ะจากวันนี้โดดเลยละกันนะครับถึงแล้วเกาะใหม่ของเรานี่คือกระบองเพชรนะฮะไหนดูดิโอ้ยมันแทงผมคุณผู้ชมเดี๋ยวนะกระบองเพชรมันต้องแรงขนาดนี้เลยเหรอเกินไปว่ะเฮ้ยน่ากลัวคุณผู้ชมดูกระบองเพชรดิแล้วข้างในนี้นะฮะเหมือนจะเป็นปากถ้ำนะครับผมเอาล่ะสวัสดีครับข้างในพอจะมีอะไรไหมนะครับผมฮัลโหลเป็น spawner คุณผู้ชมอุ้ยตัวอะไรอ่ะเป็น skeleton เหรอแต่ว่าแบบชุดมันเหมือนไอ้ลุง villager เลยอ่ะคือยังไงเนี่ยมันรวมกันเหรอโอ้โหคุณผู้ชมถือดาบเพชรด้วยนะฮะโอ้จะไปไหวได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวนะใส่ชุดเกราะนะครับผมนี่อุ้ยไม่ใช่ว่าผมแบบเจ็บมากขึ้นเหรอวะเนี่ยโอ้โหฆ่ามันครับฆ่ามันตบมันให้หมดโอ้โหโดนตะลุมบอลว่ะคุณผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวผมมีพลังนี่พลังแห่งการระเบิดนะครับวางบล็อกดูดิวางบล็อกดูดิเจ้าวันนี้ผมระเบิดไปวิได้อยู่นะอีกรอบนึงอีกรอบนึงวางบล็อกไปนะครับฟืบเอาล่ะระเบิดไปดิครับอุ้ยใช้ได้เลยครับผมมันก็เกิดใหม่เรื่อยๆอ่ะอุ้ยปลดล็อกเกาะใหม่นะครับผมเดี๋ยวนะเจ้าวันนี้เนี่ยหนีขึ้นไปด้านบนก่อนเลยครับไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเกาะนี้ก็ถอดก่อนอุ้ยแย่เลยว่ะอย่าตามมาอย่าตามมาโอเคเรียบร้อยครับผมมาทีนี้เนี่ยอันนี้น่าสงสัยฮะเหมือนมันจะเป็นเหมือนแบบแม่เหล็กอะไรสักอย่างนะครับผมไหนลองใช้ดูดิอุ้ยคุณผู้ชมเกิดการช็อตนะครับแล้วก็โอ้โหบินได้คุณผู้ชมเราบินได้คืออะไรอ่ะอ๋อคือแบบว่าแม่เหล็กเนี่ยมาดูอุกกาบาตอย่างนี้หรือเปล่าวะขอมองใหม่โอ้โหนี่ไงอุกกาบาตมาแล้วครับระเบิดไปครับผมว่าเกินไปว่ะแรงจัดคุณผู้ชมอุปกรณ์นี้เนี่ย อยู่กันเต็มเลยฮะแล้วนี้อะไรเนี่ยเพิ่งเห็นนะครับผมว่าแบบในตัวมีของแปลกๆฮะใส่ไว้บนหัวเหรออุ้ยเป็นหมวก spawner นี่นะเขาบอกว่าอย่ากดย่องนะครับผมถ้าไม่อยากมีปัญหาคืออะไรอะกด shift ไปฮะเฮ้ยโอ้มันเป็นการ summon เหรอโอ้โหไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ผมจะตัดขาดจากพวกมันฮะเจ้าวันนี้เลยต้องกระโดดหนีไปให้ได้นะครับผมเรียบร้อยไหนดูซิทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ฮะตกมาดิแน่จริงก็ตกมาดิเรียบร้อยเลยฮะไหนเราอุกกาบาตหน่อยไหมล่ะอุ้ยช็อตไปครับผมเจ้าวันนี้ระเบิดนี่บินได้ไปเลยครับอุ้ยแต่มันไม่ตายอ่ะเอ้าตกอีกแล้วไม่เป็นไรเราสามารถ warp ขึ้นมาได้นะฮะ warp ขึ้นมาที่ไหนกันเอ้าเกาะเดิมเหรอโอ้ไม่เลยไม่เลยโอเคกลับกันดีกว่าครับเอ้าอีกแล้ว อุ้ยตกอะไรบ่อยๆเนี่ย วาร์ปกลับขึ้นมานะครับพอละมั่งตอนนี้เนี่ยตรงนี้มันก็คือเป็นเกาะใหม่นะครับผมโอ้โหมีปราสาทด้วยนะครับแต่ว่าอยากลองดูว่าแบบมีอะไรที่เราพลาดไปหรือเปล่าสำหรับพวกไอเทมเนี่ยเอาละฮะมาบล็อกแห่งความตายของเราลุยต่อครับผมอุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วคืออะไรอ่ะเป็น TNT ที่มันบอกว่ากินได้นะครับกินได้จริงเหรอลองกินดูแล้วกันเนาะฟืบ เปิดตัวแล้วเนี่ยจะโดนระเบิดอีกแล้วนะครับผมไม่มีอะไรเชื่อถือได้เลยอุ้ยเดี๋ยวนะบล็อกมันหายไปนี่หว่า โอเครอดแล้วครับโอ้โหของ drop หมดเลยอะไรวะเนี่ยไอ TNT นี้มันก็เกินไปเขาบอกว่ากินได้นะครับแต่แบบก็ไม่ได้บอกกันนะว่ามันจะไม่ระเบิดผมก็โดนไปฮะอ่ะอีกรอบนึงแล้วกันยืนไว้ตรงทางแล้วกันก็ผมเอาล่ะกินได้นะครับนี่แล้วก็ระเบิดใช่ไหมเรียบร้อยเลย โอเคมาคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าผมเริ่มได้ของแปลกๆแล้วครับอย่างเช่นอันนี้เป็นแบบเลโก้เหรอพรมเลโก้ลองวางดูครับโอเคก็คงไม่มีโอ้โหว่าแล้วทำไมพรมเลโก้มันถึงเหยียบแล้วมันตายวันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเลยฮะแล้วนี้ล่ะเหมือนจะเป็นแบบว่ามันที่มันน่าจะมีพิษหรือเปล่าลองกินดูครับเจ้าวันนี้กินเข้าไปนะครับโอ้โหตายไป 5,000 เลยครับผมขนาดนั้นเลยเหรออาหารเป็นพิษอย่างร้ายแรงฮะเกินไปว่ะอันนี้ก็พรมเหมือนกันนะครับนี่อ่ะสีดำครับผมไม่ต่างกันเลยซึ่งทีนี้ผมว่าถึงเวลาแล้วว่ะที่เราจะไปสถานที่แห่งนั้นครับมันมีอะไรกันนะนี่ครับผม Ender Pearl ไหนลองวาร์ปดูดิรอบนี้จะไปถึงหรือเปล่าปึ๊บเอาละฮะโอ้โหไม่ถึงว่ะสงสัยมันต้องแบบต่อไปนิดนึงอะเนาะก็ได้เสาสีจริงลองดูครับ ต่อมาประมาณนี้แล้วกันโอเคแล้วก็ปาไปครับผมถึงเถอะจะได้ไม่ต้องต่อนานนะครับอุ้ยอีกนิดเดียว แค่ปาแค่นี้มันดูยากจังเลยนะฮะฟืบปะถึงเหรอรอบนี้ถึงได้ไหมอ่ะเรียบร้อยครับโอเคครับผมมาแล้วตอนนี้คือเราตายเท่าไหร่ 460,000 นะครับเป้าหมายก็คือ1 ล้านใช่ไหมล่ะผมว่าที่นี่เนี่ยมันทำให้ฝันเราเป็นจริงได้ครับเฮ้ยว่าแต่อันนี้อะไรอ่ะบ่อน้ำเหรอฮะอุ้ยรูปปั้นคุ้นๆนะครับผมหน้าตาเหมือน Herobrine เลยเขาบอกว่าอะไรเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะต้องเอาสิ่งมีค่าใน Nether มาวางนะครับผมเพื่อเริ่มต้นมันนั่นเองโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยเป็นปราสาทเลยนะฮัลโหล เอาละโหอลเวเหมือนกันนะครับ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอฮัลโหลกล่องละกล่องมีอะไรไหมไม่มีนะฮะอ่ะขึ้นไปดูด้านบนอีกรอบหนึ่งชั้นนี้นะครับผมอุ้ยผู้ชมผมเห็นความตายอีกแล้วครับแล้วก็บล็อกทองครับผมอุ้ยนี่ไงบล็อกมีค่าใช่ไหมอ่ะขุดก่อนเลยฮะโอเคมาบล็อกทองอย่างนั้นเหรอครับก็ไม่รู้แล้วแหละเนาะว่าต้องทำอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะลองไปวางที่รูนั้นดูครับผมอย่างแรกเลยทุบป้ายออกก่อนละกันนะฮะเอาละวางไปดีครับอุ้ยอะไรอ่ะ Super Bright คุณผู้ชมเฮ้ยไม่ใช่ Herobrine แต่เป็น Super Bright นะฮะวิอะไรวะเนี่ยคือต้องฆ่ามันเหรอโอ้โหหรือว่ามันคือคนที่แบบเอาเรามาขังไว้ที่นี่วะเองใช่ไหมคนที่พาเรามาอยู่แบบบล็อกแห่งความตายเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูมันหมุนหัวเมื่อกี้ดิจากกระชาวร็อกนะฮะเอาก็ตายไปดิครับแต่ว่าสงสัยอ่ะมันทำอะไรเราได้ปะวะโอ้โหคุณผู้ชมดูตัวเลขที่มันเพิ่มดิเพิ่มโคตรเยอะเลยเวลาโดนโจมตีเนี่ยอุ้ยอะไรวะ หลักแสนเลยหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห เกินไปว่ะซูเปอร์บลายนะครับ มาดิไอ้บอสเหรอฮะ โดนไปดิครับผมอุ้ยเดี๋ยวขอลองหนีก่อนอยากลองใช้พลังระเบิดนะครับแต่ผมจะหนีได้ไหมกดตัววีไปให้ผมแล้วก็วางบล็อกนี่ไงระเบิดไปดิอุ้ยได้อยู่นะครับอุ้ยคุณผู้ชมมันตายแล้วใช่หรือเปล่า เว้ยแล้วตอนนี้ผมโดนอะไรอยู่เนี่ยออกมาก่อนออกมาก่อนโอ้ยโอเค ยังไม่เลิกตายอีกเหรอเรียบร้อยฮะโดนพลังแห่งการระเบิดไปนะครับผมบอสของเรานี่ถึงกับตายเลยอะแล้วตอนนี้เราตายมาถึง700,000กว่าแล้วปะเดี๋ยวได้นับดีๆก่อนหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับเอ้า7 ล้านแล้วเหรอเกินไปว่ะเกินเป้าไปเยอะเลยฮะตอนแรกว่าจะตายแค่แบบ1 ล้านนะครับผมนี่มัน7 ล้านนี่ว่ะเอาเป็นว่าไหนๆแล้วเนี่ยขอ8เลยแล้วกันเลขสวยๆครับผมเราจะทำไงดีนะโอเคใส่ชุดเกราะก่อนอย่างแรกใส่ชุดเกราะเนี่ยเจ็บใช่ไหมแล้วก็เตียงนะครับผมมีอันนี้ด้วยนี่เพิ่มบัฟไปโอ้โหเยอะอยู่นะพอมีอันนี้เนี่ยอะไรต่ออีกดีฮะอุกกาบาตนะครับผมเอาอุกกาบาตมาสิระเบิดนะครับตายปะวะอุกกาบาตไม่ลงอ่ะอ๋อมันไปลงตรงนู้นแทนเหรอขอวิธีดีๆอีกอันหนึ่งฮะอ๋อเดี๋ยวนะถ้าเราอยู่ตรงกลางนี้เนี่ยเราก็จะเจ็บใช่ไหมแล้วก็เพิ่มไปฮะ โอเคครับผมเหยียบอันนี้ไปด้วยได้ไหมอ่ะปึ๊บ นี่ไงอุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจากวันนี้เนี่ยใกล้ถึงเป้าหมายของผมแล้วครับเป้าหมายใหม่นะครับผมนั่นก็คือ การตายถึง10 ล้านนั่นเองครับโอเคเรียบร้อยพอแล้ว เป็นการตายที่เยอะมากๆเลยนะครับเอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยเราพิชิตบล็อกแห่งความตายได้แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบไอเทมไหนที่สุดในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมอย่างผมเนี่ยน่าจะชอบไอพลังเนี่ยคุณผู้ชมพลังที่แบบวางบล็อกแล้วระเบิดนะฮะอย่างเช่นแบบนี้อ่ะแล้วก็มันก็จะบึ้มนั่นเองครับผมค่อนข้างมันเลยสำหรับคลิปนี้คอมเมนต์นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ